วิธีการเอาน้ำยาไปลงลูกนี่คือปัญหาใหญ่ของคนเดินเล่นเลยเฮ้ยจะเอาน้ำยาไปใส่ลูกเขายังไงเอาไปใส่แบบไหนโดยไม่ต้องไปจับลูกเขานะครับ
ไม่ อ้าวไม่จับลูกแล้วจะไปป้ายยังไงอะ
มันจะมีทริคแล้วกันวิธีนี้คือเซียนทั่วประเทศเขาใช้กันเดินเล่นอาชีพเลยเขาใช้เทคนิคนี้นะครับ
พี่บอยไปเป็นลูกขาเนี่ยไปแทงเจอเจ้ามือเขย่าเนี่ยเล่นงานสดแนะนำแผลไหนพี่
เล่นงานสดแบบว่างานสดเนี่ยความหมายของคนเล่นเนี่ยจะเป็นงานสดที่ไปเจอแล้วเล่นได้เลยใช่ไหม
อ่าใช่
งานสดเนี่ยแนะนำเลยแผลนี้ถ้าเกิดเจ้ามือให้เทนะเล่นได้สบายๆเลย แล้วลงทุนไม่ได้เยอะด้วยนี่เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักทีสองทีถ้าเกิดไปเจอปั้งแบบนี้เราไปเทฟัง นี่นะ นี่เต็ง6ต้น6สูงเล่นยาวๆเล่นยาวๆเลยเล่นเผื่อคนทางบ้านได้เลยเต็ง6ต้น6สูง
อ่า
ประมาณนี้
ประมาณ
นี่เลยนะครับแผลนี้นี่น่าเล่นมากๆและลงทุนไม่ได้เยอะเลยนะครับตัวนี้เป็นน้ำยาชุดนี้เขาเรียกว่าน้ำยาฝืดลื่นน้ำยาฝืดลื่นเนี่ยข้อดีของมันยังไงเราสามารถไปเจอวงไฮโลถ้าเกิดให้เทสเราสามารถเล่นสดได้เลยเล่นสดได้เลยเล่นไปเอาน้ำยาลงไปได้เลยนะครับนี่เลยหลักการของมันเลยคือเป็นแบบนี้เขย่าปั้งมา แล้วเราเทฟังเอา เทฟังเอาเราจะมีเทคนิคการเทนะครับ นี่แบบนี้เล่นเบอร์6เล่นได้ยาวๆเลยเบอร์6นะครับ6 6เหี่ยวนะครับ ข้อดีเลยของน้ำยาตัวนี้นะครับวิธีการป้ายนะวิธีการเอาน้ำยาไปลงลูกนี่คือปัญหาใหญ่ของคนเดินเล่นเลยเฮ้ยจะเอาน้ำยาไปใส่ลูกเขายังไงนะครับเดี๋ยวช่างบอยจะมีคลิปวิดีโอวิธีการเล่นให้นะครับวิดีโอเนี้ย วิธีนี้คือเซียนทั่วประเทศเขาใช้กัน
อ่า
พวกเดินเล่นอาชีพเลยเขาใช้เทคนิคนี้นะครับเดี๋ยวช่างบอยจะมีคลิปวิดีโอไปให้ว่ามันเอาไปใส่ยังไงโดยไม่ต้องไปจับลูกเขา
อะไรนะพี่
ไม่ต้องไป เอาไปใส่แบบไหนโดยไม่ต้องไปจับลูกเขานะครับ
ไม่ อ้าวไม่จับลูกแล้วจะไปป้ายยังไงอะ
มันจะมีทริคแล้วกันไม่งั้นเซียนเขาจะเล่นได้เหรอพอเขาไปเจองานใช่ไหมเขาไปเจองานเขาเช็คว่าเล่นลูกวัดดวงลินได้แบบเนี้ยเขาจะเอาน้ำยาไปใส่ลูกตอนไหนเอาไปจับไว้ตอนไหน
อ่า อ๋อก็คือสรุปน้ำยาตัวนี้เนี่ยคือหนึ่ง ข้อดีคือมันซ่อนง่าย สองคือไปป้ายน้ำยาเจ้ามือโดยที่ไม่ต้องจับลูกเจ้านี่เหรอ
ใช่และสามเราไม่ได้ไปลงทุนเยอะขนาดนั้นพกไปแค่หลอดเดียวก็เอาอยู่เล่นได้นานด้วยเอาน้ำยาใส่ลูกทีนึงเนี่ยช่างบอยเคยเล่นแต่ก่อนไปเล่นตามแชมป์ก่อสร้างนะเอาไปเล่นวันที่15ตังออกเขาจะเล่นกันทุกตังออกวันที่1ตังออกอีกก็อย่าไปเล่นวันที่15วันที่1ไปเทฟังยังฟังได้อยู่เลยนะครับเล่นได้นานตัวนี้น้ำยาฝืดลื่นรุ่นเก่าเนี่ยเวลาดึงออกมามันจะมีกลิ่นใช่ไหมกลิ่นแรงกลิ่นฟุ้ง
อ่า แล้วตัวนี้มีกลิ่นไหม
อันนี้ไม่มีกลิ่นก็ดีของมันเลยไม่มีกลิ่นนะครับแล้วเราเวลาเราใส่เนี่ยเราใส่แค่นิดเดียวก็เป็นผลเลยถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าต้องใส่เยอะใช่ไหมแต่อันนี้ใส่แค่นิดเดียวเป็นผลเลยเวลาเล่นเราก็จะฟังเสียงฝืดเอาส่วนวิธีการฟังเสียงฝืดเราจะส่งคลิปให้ดีกว่าส่งคลิปให้ว่ามันฟังยังไงเทคนิคการเทยังไงว่าให้มันฟังง่ายฟังยากนะครับเทคนิคนี้นะครับช่างบอยใช้จริงเลยนะเลยรู้ปัญหา ว่ามันต้องเทจังหวะไหนแนะนำตรงจุดได้อย่างแน่นอนว่าแบบนี้หน้าเสือควรเล่นหรือไม่ควรเล่นวิดีโอในคลิปนี้อธิบายค่อนข้างจะละเอียดนะครับพอได้น้ำยาไปใช่ไหมเนี่ยมันจะมี QR code บอกเห็นไหมครับ QR code บอกเราสแกนมาปึ้งขอคลิปเดี๋ยวมันจะมีคลิปไปให้อยู่แล้วคลิปอธิบายได้ชัดเจนมากเลยเพราะช่างบอยเป็นคนอธิบายเองนะครับ
ใครอยากรู้ความลับป้ายน้ำยายังไงไม่ต้องจับลูกเจ้ามือเนี่ยยังไงยังไงก็ทักมาแล้วกันนะครับใครอยากได้ไปเล่น
อันนี้แทงแม่นๆนะครับเล่นง่ายๆนะครับเล่นไม่ยากไม่ซับซ้อนอันนี้แผลคลาสสิกนะครับ